มาค่ะทุกคน วันนี้แวะเข้ามาห้างดังห้างใหญ่ สินค้ามีมากมาย ใครเคยเข้ามาแล้วมาแชร์กันจ้า ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครจำนวนมากสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้ หรือที่ต้องการใช้สินค้าในราคาลดหน้าโรงงานลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นสินค้า วันนี้ความภาคภูมิใจความสำเร็จความยั่งยืนของห้างดังห้างใหญ่นี้เรามาดูกันค่ะ แวะเข้ามาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วห้างนี้เป็นเจ้าของก็คือเป็นของคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เข้าใจวิถีชีวิต เขามีผู้บริหารระดับต้นๆของประเทศมากมายเลย และข้อโดดเด่นกลุ่มที่ดูแลกลุ่มผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นเกี่ยวกับคุณหมอซะส่วนมาก ซึ่งโรงงานนี้เขามีโรงงานเอง ห้างนี้มีโรงงานเองกันทุกคน เขาก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เขาสร้างด้วยเงินสดล้วนๆเลย และจริงๆแล้วเขายังมีสังกัดสมาพันธ์ขายตรงโลกด้วยนะ ห้างนี้เขาไม่ใช่ธรรมดา แล้วเขาก็ยังมีห้างในเครือข่ายของเขาสามบริษัทด้วยกัน ใหญ่ไหมล่ะค่ะ เขาเข้าใจแนวคิดและวิถีชีวิตของคนไทยเนาะ จริงๆแล้วเขาสร้างห้างนี้มาสร้างโรงงานนี้มาเพื่อเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศมาเป็นหุ้นส่วนใช้สินค้าในราคาหน้าโรงงานด้วยกันทั้งประเทศ ซึ่งสามารถเป็นเจ้าของสินค้าได้ทุกที่ทั่วประเทศ เพราะเขาจะมีห้างและ จุดย่อยไว้คอยบริการทุกๆคนมาเป็นเจ้าของผู้บริโภคเจ้าของเครือข่ายร่วมกัน ซึ่งจะเป็นกิจการที่ยั่งยืนมั่นคงตลอดไปสำหรับครัวเรือนของใครที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วน นี่คือข้อดี ซึ่งเขาจะมีการผลิตสินค้าอยู่ที่ สองพัน เกือบ สามพัน รายการณตอนนี้เขายังมีระบบสร้างและสนับสนุนให้คนที่ต้องการทำรายได้ให้มีรายได้ดีและมั่นคงยั่งยืน เขาไม่ต้องลงทุน ข้อดีไม่ต้องสรรหาอาคารเลย ไม่ต้องมีสินค้านะ ไม่ต้องคิดมากว่าต้องไปหาสินค้าที่ไหนเขาจัดการให้ และจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องหาบุคลากรมาช่วยเลย แล้วก็จะมีห้างทั่วประเทศ จริงๆแล้วโรงงานเขาเลิศมาก เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานมากเลย ก็จะเป็นอยู่ที่นวะ อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะ จริงๆแล้วเขาได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลย ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ทั้งสามโรงงานเลย ทุกรายการผลิต มีรางวัลมาตรฐานโรงงาน มี เอ็ม จี เอ็ม พี Thailand แบรนด์มาตรฐานมอกเครื่องหมายฮาลาลรางวัลสมุนไพรโอ้เยอะแยะมากมายเลยรางวัลเยอะแยะมากมายเลย สำนักงานเขาก็จะมีไว้คอยบริการเราทั่วประเทศทุกสาขากว่า หนึ่งร้อยเจ็ด สาขาทั่วประเทศ และส่งผลิตภัณฑ์ดีเด่นออกทั่วโลก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกด้วยกัน ระบบสนับสนุนสำหรับการตลาดสำหรับนักขายเพื่อสร้างธุรกิจเขาก็มีนะ business ตรงนี้นะเบลกมาก บริการส่งสินค้าฟรี Delivery และก็บริการส่งสินค้าถึงบ้านไม่เกิน สิบห้า กิโลห่างจากสำนักงาน หรือช่องทางอื่นๆ ก็จะมีไว้คอยบริการ มี ไลน์ มี Facebook นะคะ การตลาดของเขามากมายเลย ลิขสิทธิ์ตรงนี้ทุกคนสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลย เพียงแค่เข้ามาทำบัตรส่วนลดเป็นหุ้นส่วนใช้สินค้าลดลาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาโรงงานด้วยกัน หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาการสร้างรายได้หรือการใช้สินค้าในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อผลประโยชน์ของเรา ใช้สินค้าที่ไหนได้เงินคืน ใช้สินค้าที่ไหนมีประกันที่นี่ที่เดียว ถ้าสนใจยังไงทักเข้ามาสอบถามข้อมูล ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปจ้า